หลวงพ่อครับ คนส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าการกินอาหารมังสวิรัติหรือกินเจนั้นได้บุญ อยากกราบเรียนถามว่าจริงๆแล้วได้บุญหรือไม่ครับ
โยม ถ้ากินเจแล้วได้บุญ ควายคงจะไปนิพพานก่อนมนุษย์ เพราะควายมันกินหญ้ากินเจมาตลอดชีวิตของมัน อันนี้ชัดเจนดีไหม อืม นี่ไม่ได้ว่าใครนะ ถ้ากินเจแล้วได้บุญ งัวควายคงได้ไปนิพพานก่อนมนุษย์ แต่ว่าเห็นมันกินอยู่ในทุ่งนั่นแหละ ไม่เห็นมันเหาะไปไหนสักที แล้วมันก็ไม่ได้ฉลาดเพิ่มขึ้นด้วย ตรงนี้เป็นสิ่งที่จะฝากเป็นข้อเตือนใจขั้นต้นเอาไว้ก่อน ประการที่สองที่จะฝากต่อไปอีกก็คือ เออ การได้บุญนะ มันอยู่ที่การทำความดีนะ และการทำความดีที่จะให้ได้บุญนะ ไม่ใช่ทำดีแบบสเปะสปะด้วย การทำบุญ การทำความดี การที่จะให้ได้บุญนะ มันมีกรอบของมันอยู่ เออ ให้ทานแล้ว กำจัดความตระหนี่ได้เลยได้บุญ แต่ให้ทานแต่จริงๆแล้วจะเอาหน้า ยังไม่ได้บุญเลย หรือได้บุญก็น้อยเต็มที เพราะวัตถุประสงค์มันจะไปเอาหน้าซะแล้วนี่ มันไม่ได้ไปกำจัดกิเลสตรงไหนเลย ให้ทานแล้วมุ่งที่จะกำจัดความตระหนี่อย่างนี้ได้บุญชัดเจน ให้ทานเพราะรู้ว่าเออทานเมื่อให้ไปแล้วมันเป็นประโยชน์กับคนนั้นคนนี้คนโน้นได้เยอะแยะ มีจิตเมตตาอยากจะเห็นชาวโลกเป็นสุขแล้วเลยให้ทานไอ้อย่างนี้บุญมันเกิดชัดดีไหม แต่อยู่ดีๆควายมันไปกินหญ้าอยู่ในทุ่งมันไม่ได้บุญหรอก ทั้งหมดนี้เนี่ย ไม่ได้แอนตี้ไม่ได้ประชดประชันใคร เพราะว่า วัตถุประสงค์ในการกินเจนั่นนะต้องชัดเจน เช่นหนึ่ง กินเจเพราะว่าอาหารมังสวิรัตินี้มันถูกกับโรคของเรา คือถ้าไม่กินเอ่อไม่กินเนื้อสัตว์แล้วมากินเจซะเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันหายดีเหลือเกินงั้นกินเจเข้าไปเลยแต่กินเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่กินเจเอาบุญ อันนี้ชัดเจนลงไปก่อน ทำไมกินเจเพราะอืม ย่านนี้ จริงๆแล้วหาอาหารประเภทเนื้อสัตว์มันหาได้ยาก แล้วก็ย่านนี้เขากินเจกันงั้นก็รีบไปกินกับเขาเถอะดี ดีแต่ได้บุญไหมมันจะไปได้อะไรล่ะมันก็คือกินอาหารนั้นนะเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป หลายท่านมามองว่าได้กินเจแล้วมันได้บุญเพราะว่ามันไม่มีการสนับสนุนให้การฆ่าสัตว์เกิดขึ้น ก็ขอเตือนว่าไม่จริงหรอก เพราะว่า ไอ้การที่ เรากินผักแล้วบอกว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้การเอ่อไม่ให้การกินพืชกินเจทำให้งดการฆ่าสัตว์ลง ไม่จริง กินแต่ผักนี่แหละ หลวงพ่อจบทางด้านการเกษตรมาพอลงมือไถนาขนาดนั้นน่ะไม่ว่าไส้เดือนกิ้งกืออยู่ในดินน่ะตายเป็นเทือกเลย อ้าวพอถึงเวลาเข้าแมลงก็มารบกวนเดี๋ยวก็ต้องมากำจัดแมลงมาฆ่าแมลงก็ไอ้ฆ่ากันอยู่อย่างนั้นไม่จบหรอก เพราะฉะนั้นไม่ว่ากินเจหรือไม่กินเจไม่ได้ช่วยให้การลดการฆ่าลง ไปเลย กินเจหรือไม่กินเจไม่ได้ช่วยให้ใจเนี่ยมีเมตตากรุณาอะไรได้เลยตรงนี้ต้องทำความเข้าใจด้วย ทำไมล่ะ ควายมันก็กินหญ้าทั้งชาติแล้วเข้าใกล้ดูสิมันจะขวิดไหม ขวิดทำไมมันไม่ได้ลดความดุลงไปได้เลย เพราะฉะนั้นอาหาร ไม่สามารถ ทำให้เราได้บุญได้ อาหารเป็นเครื่องยังชีพถูก แต่ว่าอาหารไม่ช่วยให้เราได้บุญ อันตรงนี้ต้องทำความเข้าใจ อาหารไม่สามารถจะฟอกใจให้บริสุทธิ์ได้ แต่อาหารช่วยให้มีเรี่ยวแรงในการที่จะประกอบคุณงามความดีได้ แยกกันให้ชัดๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้น จะกินเจหรือไม่กินเจ หลวงพ่อไม่ได้มีเรื่องอะไรต่อต้าน อยากจะกินกินเข้าไปกินเพราะสุขภาพกินเข้าไป แต่กินเพราะคิดว่าจะได้บุญ มันไม่ได้แต่จะได้ความหลงเข้ามาแทน หลงผิดคิดว่าได้บุญหลอกตัวเอง ในกรณีนั้นอย่าไปกิน เอาว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะ หลวงพ่อเองกินเจไหม ก็บอกว่าถ้ามีอาหารเจมาให้ก็ฉัน ถ้าไม่มีอาหารเจเอาอาหารธรรมดามาให้ก็ฉัน ก็จบลงไปแค่นี้ อาหารไม่สามารถทำให้เราได้บุญหรือได้บาป อาหารทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ แต่ว่า แน่นอน ในการที่จะ หาอาหารมามากินกันแต่ละมื้อก็ต้องระมัดระวังด้วย ระมัดระวังยังไง คือถ้าจะกินเนื้อสัตว์ก็มีข้อแม้ หนึ่ง ไม่ฆ่าเอง สอง ก็ไม่สั่งให้ใครฆ่า สาม ไม่รู้ไม่เห็นในการฆ่านั้นๆแล้วก็รู้ด้วยว่าเขาไม่ได้ฆ่าว่าเจาะจงเอาไว้เพื่อให้เรา เพราะฉะนั้นมันมีในท้องตลาดยังไงก็ไปซื้อมาอย่างนั้นก็กินกันไปกันตายน่ะนะ เอาแค่นี้พอ แต่ว่าถ้า จะยิ่งกว่านี้แล้วเดี๋ยวมันจะเรื่องอีกเยอะแยะเลยแล้วไม่จบหรอกเอาเพียงแค่นี้ กินกันตาย แล้วไม่ได้ฆ่าใครเอาจบแค่นี้พอกัน แล้วเมื่อมีแรงแล้วเอาแรงที่ได้ไม่ว่าจากอาหารเจหรือไม่เจละเอาไปทำความดีให้เยอะเยอะ ตรงนี้นะไปคิดมันเข้าท่ากว่าเยอะเลยนะ